เป็นเหรียญรางวัลสยามรัฐพิพิธภัณฑ์นะครับ รัชกาลที่ 6 มีพระราชประสงค์ที่จะจัดงานนี้ขึ้นนะครับ เพื่อจัดแสดงสินค้าไทยนะฮะ สินค้าไทยทั้งหมดในทั่วทุกมณฑลของประเทศเนี่ยเอามารวมจัดแสดงที่สวนลุมพินีนะครับ แต่เนื่องจากว่ารัชกาลที่ 6 เนี่ยเสด็จสวรรคตก่อนนะฮะในที่จะเปิดงานนะ งานเนี่ย วางแผนว่า จะเปิดประมาณ100 วันนะฮะ100 วันเต็มๆงานนี้ก็ต้องเลิกลงไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้เลิกล้มไปโดยที่ไม่มีอะไร เป็นมรดกทิ้งไว้นะก็ยังมีเหรียญเนี่ยฮะ เหรียญสยามรัฐพิพิธภัณฑ์นะฮะ เรามาที่พระราชนิเวศมฤคทายวันนะครับ คุยกันถึงเรื่องเหรียญที่เกี่ยวเนื่องกับรัชกาลที่ 6 นะครับ เหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญ รางวัลสยามรัฐพิพิธภัณฑ์นะครับ คำว่าสยามรัฐพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็คือสยามรัฐก็คือประเทศไทยนะพิพิธภัณฑ์ก็คือการจัด สิ่งต่างๆมาแสดงนะครับ ซึ่ง รัชกาลที่ 6 มี พระราชประสงค์ที่จะจัดงานนี้ขึ้นนะครับ ด้วย กิจการสองอย่างครับอย่างแรกก็คือ ในวโรกาสที่รัชกาลที่ 6 เนี่ยการครองราชย์ครบ 15 ปีเท่ากับ รัชกาลที่ 2 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวโรกาส สำคัญยิ่งใหญ่ครั้งแรกของรัชกาลที่ 6 นะที่ยัง ทรงมีระยะเวลาในการครองราชสมบัติเท่ากับรัชกาลที่ 2 นะครับ 15 ปี ซึ่งเป็นการฉลองครั้งใหญ่นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือการจัดงานนะฮะสยามรัฐพิพิธภัณฑ์เพื่อ จัดแสดงสินค้าไทยนะฮะ สินค้าไทยทั้งหมดในทั่วทุกมณฑลของประเทศเนี่ยเอามารวมจัดแสดงที่สวนลุมพินีนะครับ สาเหตุที่จัดคราวนี้เนี่ยเพราะเนื่องจาก หลังจากรัชกาลที่ 6 ส่ง ทหารไปรบกับสงครามโลกครั้งที่ 1 นะครับปี 2461 เรียบร้อยแล้ว กลับมาสงครามเลิกแล้ว ทุกครั้งที่มีการรบสงครามใหญ่ๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเศรษฐกิจตกต่ำนะฮะ รัชกาลที่ 6 ก็จัด งานนี้ขึ้นเพื่อนำสินค้าไทยทั้งหมดนะฮะมารวบรวมให้ชาวต่างชาติ ซึ่งเป็น ลูกค้าได้มาชมแล้วก็มีการจัดซื้อขายกันนะซึ่งการจัด งานแสดงพิพิธภัณฑ์ลักษณะเนี้ยมันมีเกิดขึ้นในบ้านเราหลายครั้งนะยกตัวอย่าง ครั้งแรก ในสมัยรัชกาลที่ 5 ตอนเฉลิมพระนคร 100 ปีนะครับปี 2425 มีจัดงาน National Exhibition ขึ้น ก็คือการจัดพิพิธภัณฑ์นะฮะของชาติ ขึ้นที่ท้องสนามหลวงนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นปลายรัชกาลที่ 5 ก็มีการจัดการแสดง การแสดงกสิกรรมและพาณิชยการนะฮะขึ้นที่วังสระปทุมนะครับ รัชกาลที่ 6 ก็จัดอีกครั้งในปี 2454 ปีต่อมานะครับ ก็เป็นการจัดแสดงกสิกรรม และพาณิชยการ2ครั้งปี 2453 และ 2454 ซึ่งเป็นผลดีมากนะครับทำให้บ้านเราได้ คัด พืชพันธุ์ที่ดีนะครับ แล้วก็เอาพืชพันธุ์เหล่านี้เอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยเอาไปเผยแพร่แจกให้ราษฎรเพื่อ ได้พันธุ์ดี ในการผลิต ข้าวปลาอาหารต่อไปนะครับ สำหรับงานในปี 2468 เนี่ยก็มีการเตรียมงานกันเริ่มตั้งแต่ปี 2467 แล้วฮะซึ่งรัชกาลที่ 6 เนี่ยเสด็จ ประทาส แหลมมาลายูนะครับไปเยี่ยม แหลมมาลายูซึ่งเป็นเขตปกครองของอังกฤษนะครับปัจจุบันนี้เป็นประเทศมาเลเซียและประเทศสิงคโปร์นะครับ ได้เห็นความเจริญของสองประเทศนี้แล้ว พระองค์ก็คิดว่าเราจะน่าจะมีการที่จะทำให้เอาความเจริญเนี่ยมาสู่บ้านเราได้นะโดยจัดงาน แสดงสินค้าแสดงพืชพันธุ์ธัญญาหารของบ้านเราทั้งหมดนะฮะจัดขึ้นที่ ที่ดินสวนพระองค์ที่สวนลุมพินีปัจจุบันนะฮะซึ่งเป็นที่ดินของพระมหากษัตริย์นะฮะแล้วก็ มีการวางแผนจัดโซนต่างๆนะฮะโซนหนึ่งก็จะเป็นสวนสาธารณะโซนหนึ่งก็จะเป็น ที่แสดงสินค้านะฮะและโซนหนึ่งก็จะเป็นที่พักผ่อน ก็มีการขุด ดินทำเป็นเกาะนะฮะแล้วก็มี บึงมีอ่างน้ำอยู่ข้างในด้วยนะครับแล้วมีสร้าง หอนาฬิกานะฮะแล้วมีการ สร้างอะไรอยู่อย่างหนึ่งคือ มอบสัมปทานนะเป็นรถรางสายสีลมนะซึ่งออกจากถนนสีลมเนี่ยผ่านถนนสีลมมาแล้วก็มาเข้าทางสวนลุมพินีแล้วก็ทะลุไปถึงประตูน้ำนะเป็นการเตรียมงานเพื่อนำคนเข้ามาชมงานในสวนลุมพินีนะซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยสวนลุมพินีจะมีการคมนาคมอย่างเดียวก็คือทางรถไฟสายปากน้ำนะครับซึ่งออกจากหัวลำโพง เลียบมาทางสามย่านมาทางสีลมแล้วก็ไป ออกทางคลองเตยไปทางนู้นนะฮะมาถึงปากน้ำ อันนี้ก็จะเป็นการคมนาคมให้ราษฎร ผู้สนใจมาชมงานนี้ได้นะฮะการบริการในการ สร้างโครงสร้างพื้นฐานนะฮะมีทั้งรถไฟมีทั้งรถรางนะครับแล้วก็ เพื่อเป็นความอำนวยการความสะดวกแก่ผู้ที่มาชมงานนะครับ ในการเนี่ยมีเจ้าพระยายมราชนะฮะ มั่นสุขุมท่านเป็นนายกกรรมการที่ ในการที่จะจัดงานคราวนี้นะครับซึ่งตอนนั้นท่านเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยนะครับ การ ทำงานของงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์เนี่ย ก็มีการเตรียมการสร้างเหรียญรางวัลนะสำหรับผู้ชนะการประกวด นะยกตัวอย่างผู้เข้าพืชพันธุ์ธัญญาหารข้าวต่างๆนะข้าวพันธุ์ที่ดีๆแล้วก็มีเม็ดยาวมีเม็ดมากแล้วก็ไม่แตกเป็น ปลายข้าวไปอย่างเงี้ยฮะก็จะมีการ มอบรางวัลฮะรางวัลเนี่ยมันจะมีแบบนี้นะฮะ เป็นเหรียญกลมนะฮะเหรียญกลมด้านหน้าเป็นรูปช้างยืนแท่นนะฮะส่วนด้านหลังเนี่ย มีตัวอักษรว่าสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ 2468 นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่เตรียมสำหรับมอบเป็นรางวัลให้เหรียญเนี้ยนอกจากเป็นเหรียญกลมแล้วยังมีอีกแบบหนึ่งคือเป็นเหรียญรูปเสมานะฮะลักษณะเหมือนกันคือรูปเสมาข้างหน้าเป็นช้างข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวหนังสือบอกว่าสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ 2468 เหมือนกันนะครับมีสองแบบ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังพบหลักฐานบางอย่างนะยกตัวอย่างเป็นแบบร่างนะฮะ แบบร่าง เหรียญรางวัลสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ซึ่งสมเด็จ ครูนะฮะ สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ท่านพระองค์ท่านเป็นผู้ออกแบบนะครับซึ่งด้านหน้านี่ก็ลักษณะเนี่ยฮะก็จะเป็นเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์นะฮะแล้วก็มีตัวอักษรว่าเฉลิมฉัตร สิริ 15 สิริราชพรรษานะครับแบบนี้นะฮะ เบญจราชกุฏภัณฑ์ทั้งหมดมี5อย่างนะครับที่เป็นเครื่องสูงของพระเจ้าแผ่นดินนะฮะ ซึ่งเป็นฝีมือการออกแบบของสมเด็จเจ้าฟ้านริศรานุวัติวงศ์นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแบบปั้นปูนนะฮะแบบปูนปั้นเนี่ย ซึ่งเก็บไว้ ในโรงกษาปณ์เนี่ยมีรูปช้างนะฮะช้างยืนแท่นเนี่ยแล้วก็ มีว่ารางวัลนะฮะเขียนว่ารางวัล สยามรัฐพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเตรียมงานไว้สำหรับพระราชทานให้ผู้ชนะการประกวด ในงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการทำหนังสืออีกเล่มนะครับ ชื่อว่าหนังสือที่ระลึก สยามรัฐพิพิธภัณฑ์สวนลุมพินีนะครับ พุทธศักราช 2468 แต่เล่มนี้เป็นเล่มเขาเรียก reprint นะครับเป็นเล่มพิมพ์ที่หลัง นะครับเป็นเล่มพิมพ์แบบเดียวกันกับของเก่านะครับ เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นตัวช้างยืนแท่นแบบเดียวกันอยู่ในเหรียญนะครับแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆนะการค้าขาย ประวัติศาสตร์ทั้งสุโขทัยและก็อะไรต่างๆอยู่ที่อยู่ ผ่านมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ก็อันนี้เป็นอนุสรณ์อย่างหนึ่ง แต่เนื่องจากว่า รัชกาลที่ 6 เนี่ยเสด็จสวรรคตก่อนนะฮะในที่จะเปิดงานนะงานเนี่ย วางแผนว่า จะเปิดประมาณ100 วันนะฮะ100 วันเต็มๆ เพื่อให้ราษฎรให้ผู้สนใจมาชมแล้วก็ลูกค้าต่างๆที่จะมาซื้อสินค้าด้วยเป็นเวลาหมด100 วันนะฮะก็ งานนี้เมื่อสมเด็จ พระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่ 6 ของเราสวรรคต งานนี้ก็ต้องเลิกลงไปนะครับเลิกล้มไป แต่การเลิกล้มไปเนี่ยก็ไม่ได้เลิกล้มไปโดยที่ไม่มีอะไร เป็นมรดกทิ้งไว้นะครับก็ยังมีเหรียญเนี่ย เหรียญสยามรัฐพิพิธภัณฑ์นะฮะแล้วก็เหรียญ อันนี้นะฮะ อันนี้คือเหรียญเสมอรัชกาลที่2นะครับ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในวโรกาสที่รัชกาลที่6ครองราชสมบัติครบ15พรรษา เสมอด้วยรัชกาลที่2ครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น เครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์นะครับแล้วก็มี ตัวอักษรบอกนะฮะแล้วด้านหลังเนี่ย ที่ลึกนะฮะ รัชกาลที่6เสมอด้วยรัชกาลที่2พ.ศ. 2468นะครับซึ่งเหรียญเนี่ย เป็นเหรียญที่งานที่จัดขึ้นเนี่ยที่พระราชทานเหรียญนี้เนี่ย ก็จัดขึ้นหลังจากที่รัชกาลที่6สวรรคตไปแล้วนะครับจัดเมื่อวันที่1มกราคมปี 2468 นะฮะ ซึ่ง 2468 เก่าเนี่ย ก็คือ เป็น 1 มกราคมปี 2469 ตามปฏิทินปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งพบหลักฐานจากหนังสือ พระประวัติของเจ้าฟ้าภาณุรังสีนะซึ่งเจ้าฟ้าภาณุรังสีนะเสด็จในงานนี้ด้วยแล้วก็ได้รับพระราชทานเหรียญ นี้ด้วยนะครับ วันเหรียญเนี่ยเรียกชื่อว่าเหรียญเสมอ รัชกาลที่6เสมอรัชกาลที่2นะฮะ ซึ่งเป็นเหรียญที่รัชกาลที่6ครองราชสมบัตินะฮะ15 พรรษาเท่ากับรัชกาลที่2นะครับ ซึ่งเป็นงานเดียวกับงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งที่กล่าวไว้ตั้งแต่แรกว่า งานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์เนี่ยเกิดจัดขึ้นเพื่อ2อย่าง2โอกาสคือการแสดงสินค้านะ ในงานสยามพิพิธภัณฑ์ที่สวนลุมพินีอีกอันหนึ่งก็คือเหรียญเสมองานเสมอ รัชกาลที่2ของรัชกาลที่6นะครับ เมื่อรัชกาลที่6สวรรคตแล้วเนี่ย ผ่านราชสมบัติไปถึงสมัยรัชกาลที่7รัชกาลที่7ก็พระราชทานที่ดินของสวนลุมพินีเนี่ย เป็นสวนสาธารณะของชาวพระนครนะฮะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่7นะครับถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านมากแล้วก็ที่ดินเนี่ยกว้างใหญ่มากแล้วก็ผู้คนที่เข้าไปใช้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็มีผู้คนไปออกกำลังกายตั้งเช้าจดเย็นนะฮะก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของ พระเจ้าอยู่หัวของเราทุกพระองค์ครับ ก็แนะนำหนังสือที่ดีมากๆนะครับเหรียญไทยนะซึ่งเป็นเหรียญทองคำในสมัยรัชกาลที่9นะครับซึ่งรวบรวมเหรียญทั้งหมดประมาณ800 กว่ารายการเป็นเหรียญทองคำล้วนๆนะฮะ แล้วก็แต่ละเหรียญเนี่ยเราก็จะมีรายละเอียดนะเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลต่างๆลงไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญเหล่านี้ก็จะประกอบด้วยเหรียญที่ระลึกเหรียญกษาปณ์ และเครื่องต่างๆนะครับครอบจักรวาลที่สร้างขึ้นในช่วงสมัย รัชกาลที่ 9 นะครับ ที่สร้างมาแต่ละเหรียญเนี่ยจะสร้างขึ้นด้วยความศรัทธานะครับ สร้างขึ้นด้วยวโรกาสต่างๆในการครองราชย์นะครับ เป็นวัตถุมงคลรวบรวมมาอยู่ในนี้นะครับ 800 กว่ารายการนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่รวบรวมเอาจิตวิญญาณของแต่ละเหรียญเนี่ยซึ่ง มีการทำพิธีใหญ่ๆต่างๆนะครับ ซึ่งประกอบด้วยศิลปะต่างๆ โดยใช้ช่างที่มีฝีมือชั้นเยี่ยมของประเทศนะฮะถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่เอื้อมถึงเหรียญตัวเหรียญได้ แต่ว่าเรามีภาพที่ชัดแจ๋วของ เหรียญแต่ละเหรียญเหรียญนะฮะ ไว้มาให้ท่านดูได้ศึกษาอยู่ในนี้และมีทั้งหมดนะครับ ถือว่าเป็น encyclopedia ได้นะครับ ในการที่จะค้นคว้าเรื่องเหรียญทองคำทั้งหมดนะฮะอยากจะให้หนังสือเล่มนี้อยู่ในมือของท่านทุกคนนะครับ ขอเชิญท่านที่สนใจนะครับ มาเป็นเจ้าของหนังสือที่มีคุณค่าสูงเล่มนี้นะครับ